ในอ่างที่พ่อน่ะ
ครับเดี๋ยวเราเอาไปให้น้องกบครับ
นี่เราเดี๋ยวเราจะไปเอาไปให้กบกินกันนะครับ
น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหัวเราะน่ะไปเถอะแต่พ่อมึงให้แล้วพ่อให้
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลย
นี่ครับ ตัวเหลืองเลยครับ
เออดูกบ กบอยู่นั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
เนี่ยครับ
เห็น มัน
โอ้ย
โอ้
อะไร
โอ้
โห
ไหม
โห
มันไม่เห็นตอนนั้นมัวเขมือบ
นี่ครับ
ลงไปเรียบร้อยเลย กบ กบกินลูกปลาหมอ
แล้วตัวไม่เล็ก
โอ้อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
เลย
ดูนี่ดูนี่
โอ้ไปเลยเลยกบตัวเนี้ย
โอ้
เอาไม่แล้วมันกินมากกว่ามันไปไม่ไหว
ดูตัว
โหดูท้องนี่
เออ
โอ้โห
นี่ครับ
มันใหญ่เกินไม่อยากให้มันกินมาก
ใหญ่มาก <laughs> อ้วนตุ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้ใส่ลูกปลาหมอไปแบบปุ๊บเลย เมื่อกี้ครับสัตว์เลี้ยงของน้องพันเดียวนะที่บ้านน้องพันเดียวนะครับอันนี้ กบนะครับน้อง
นั่นก็
เอาตากไว้นั่นเลยไหม
กบ กบทองคำ
ตากไว้นั่นแหละ
ไปจับมาไปกลางทุ่งครับ
นอกเลย
อืมจับมาแต่สีเหลืองทองเนี่ยมันก็ หายากอยู่นะเนี่ยดู ครับ
ตาไม่แดงเลย
เนี่ย โอ้โห
นี่หันหน้ามาแล้วพี่ ยักหน้าด้วย
<laughs> อยากหน้าด้วยทักทายกล้อง <laughs> โอเคครับ